เบอร์เรียนดีนะครับ เบอร์เรียนเก่ง เบอร์เหมาะสำหรับนักเรียนนะครับ นิสิตนักศึกษานะครับ เบอร์นี้นะครับให้เรื่องของสติปัญญานะครับ สวัสดีครับ ผมก้องเบอร์มงคลนะครับ หรือใน YouTube นะครับ เลขดีๆห้าหนึ่งเก้านะครับ จะบรรยายนะครับ ความหมายของเบอร์สติปัญญานะครับ หัวดีเรียนเก่งนะครับ เจรจาดีคำพูดคำจามีหลักการมีเหตุมีผลนะครับ คิดละเอียดวางแผนรอบคอบนะครับ ให้เรื่อง การเก็บเงินนะครับ สติปัญญานะครับ คิดละเอียดเจรจาดีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตานะครับ การเงินคล่องตัวนะครับ รายได้ดีนะครับ เบอร์นี้นะครับเบอร์ สามหกหนึ่งห้าสี่หนึ่งหกนะครับ เบอร์มงคลเจ็ดตัวหลังนะครับ วันเดือนปีเกิดไม่มีผลสามตัวสามตัวหน้าไม่มีผลนะครับ ผลรวมไม่มีผลนะครับ สามหกนะครับ <coughs> ให้ความหมายในเรื่อง สุขปากหวานอังคารรับเอานะครับ ส่งเสริมในเรื่องของ สวยเลิศเชิดยิงนะครับ สวยเลือกได้ สวยสั่งได้หล่อเลือกได้หล่อสั่งได้นะครับ ความหมายนะครับ จะบุคลิกค่อนข้างจะเชิดเชิดนะครับ แต่รายได้ไม่ขาดมือนะครับ หกหนึ่งนะครับ เป็นคู่สมพลนะครับ ให้พลังในเรื่องของความมั่นคง คิดวางแผนการงานการเงินนะครับ ไม่เด่นในเรื่องของความรัก นะครับหกหนึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือเอาไป drop ในเรื่องของความรัก ให้ความรักไม่ ไม่ฟุ้งซ่านจนเกินไปนะครับ เสน่ห์ไม่เสน่ห์แล้วก็ในเรื่องของการให้ความคิดนะครับ เพราะว่า หกหนึ่งนี่คิดละเอียดคิดรอบคอบนะครับ แล้วก็หนึ่งห้านะครับ เป็นคู่ปัญญานะครับ เป็นหนึ่งคู่มิตรเหมือนกันก็คือเลข อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับหนึ่งคืออาทิตย์ห้าคือครูพฤหัส นะครับ ให้ในเรื่องของสติปัญญานะครับ การใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับ ผู้ใหญ่ส่งเสริมเมตตานะครับ สี่ห้าห้าสี่ให้เรื่องของเจรจาแล้วดูมีหลักการมีเหตุมีผล นะครับคำพูดคำจานะครับ มีความน่าเชื่อถือบุคลิกเป็นวิทยากร บางตำราก็จะเรียกเลขห้าสี่นี้ว่าเป็นเลขวาจาสิทธิ์นะครับเพราะพูดอะไรปั๊บ ก็ดูเป็นจริงเป็นจังไปเสียหมด แต่ว่ามีหลักการ พูดแล้ว ได้รับความเคารพได้รับความน่าเชื่อถือนะครับ ห้าสี่สี่ห้า เป็นเลขที่เข้าหาผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูเหมือนกันนะครับ เลขสี่หนึ่งนะครับเป็นเลขเฉลียวฉลาดนะครับเป็นเลขที่ให้ในเรื่องของสติปัญญาด้วยเช่นกันนะครับกลุ่มเลขสติปัญญาหัวดีเรียนเก่งนะครับกลุ่มเลขหนึ่งห้าสี่ ห้าสี่หนึ่งนะครับมีพลังซ้อนอยู่ในเลขนี้ สองระดับก็คือ เลขหนึ่งห้าสี่ก็ให้เรื่องของสติปัญญาดี ห้าสี่หนึ่งก็ให้เรื่องของสติปัญญาดีด้วยนะครับ เจรจาดีพูดเก่งนะครับ มีวาทศิลป์ด้วยนะครับสี่หนึ่งช่างเจรจาไงครับ แล้วก็หนึ่งหกนะครับอธิบายไปแล้วก็คือคู่สมพลให้รายละเอียดในเรื่องของ การเก็บเงินนะครับคิดละเอียดรอบคอบนะครับวางแผนการงานการเงินการเก็บ การเก็บเงินที่คิดแล้วคิดอีกที่จะจ่ายนะครับ แล้วก็รู้จักแพลนนะครับ ผมเอาเบอร์นี้มาใช้เหมือนกันหนึ่งหกนะครับ ให้รายละเอียดในเรื่องของการคิดในเรื่องของการเงินจะจ่ายทั้งทีก็คิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกนะครับผม เลขสี่หนึ่งหกนะครับความหมายค่อนข้างจะเรียบเรียบชีวิตเรียบง่ายนะครับไม่เน้นแข่งขันนะครับแต่มีความคิดที่ละเอียดรอบคอบซ่อนอยู่ข้างในนะครับ สามหกนะครับเป็นคู่มิตรนะครับอธิบายไปแล้วย้อนกลับมาทบทวนให้นะครับ ให้ในเรื่องของคิดละเอียดรอบคอบอ๋อขอโทษครับให้เรื่องของสวยเลิศเชิดหยิ่งนะครับรายได้ดีนะครับไม่มีอดนะครับบุคลิกนะครับถ้าเราเทียบเลขสามหกก็คือชุดนางแมวยั่วสวาทเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มเลข หกหนึ่งห้านะครับเป็นเลขขี้เหนียวขี้ตืดนะครับเป็นเลขที่คิดในเรื่องของเงินนะครับ นะครับการเก็บเงินนะครับจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับ ก็ขออนุญาตจบการบรรยายในเรื่องของเบอร์สามหกหนึ่งห้าสี่หนึ่งหกไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตอนนี้นะครับเบอร์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าผู้ปกครองท่านใดนะครับสนใจจะนำเบอร์นี้ให้ลูกเอาไปใช้นะครับ ลูกสมาธิสั้น นะครับ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับเบอร์แบบนี้เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะเอาไปให้เขาใช้ในระยะยาวนะครับ เพราะการลงทุนกับการศึกษา คือหนทางของความสำเร็จ แต่การลงทุนเพื่อการศึกษาแล้วก็ต้องดูบุคลิกของตัวเด็กด้วย ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นพ่อแม่เป็นเป็นพ่อคนผมเข้าใจหัวอกของพ่อแม่นะครับ ทางหนึ่งที่เราจะช่วยเขาได้นะครับในเรื่องของ คลื่นพลังงานที่ส่งเสริมในเรื่องของจิตวิญญาณของเขาก็คือเรื่องของเบอร์มือถือ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ช่วยเหลือได้มากนะครับพิสูจน์มาแล้วนะครับ สำหรับผมวันนี้นะครับขอแนะนำเบอร์เรียนดีเรียนเก่งนะครับหัวดีนะครับสมาธิดีนะครับ เบอร์นี้ไว้เพียงแค่นี้ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สามสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้า นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พดุงศักดิ์หกสามเก้า Facebook นะครับ ก้องเบอร์มงคลกดถูกใจได้เลย YouTube นะครับ เลข ดี ดี ห้าหนึ่งเก้า สำหรับวันนี้ขอขออนุญาตบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ